สวัสดีเช้าๆนี้กับpanuwat on tourนะครับ พามาเที่ยว การไฟฟ้าบ้านพักในเขื่อนศรีนครินทร์ครับ ครับ สวยงาม ก็จะเป็นพวกอนันตราหรือว่าริเวอร์ไซด์หรือว่า บ้านพักในแพ ก็จะเป็น การไฟฟ้าไม่ค่อยมีใครเข้ามาพักมีก็ น้อยๆ วันนั้นเราไปที่นู่นนะครับ ไป ที่นู่นใน น้ำจะลดลงไหม นี่พักที่บ้านพักของการไฟฟ้าเลย เขื่อนศรีนครินทร์ครับ ยังสวยงามเหมือนเดิมครับ ไปเคเบิลอันตรายหลายๆที่ที่ท่านเคยมาพัก ในอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ครับ